ปีศาจแดงตัดสินใจควักกระเป๋าตามที่เจ้าบุญทุ่มเรียกร้องแล้ว พร้อมกับมีการคาดหมายว่าจะมีการเปิดตัวนักเตะไม่เกินวันที่ 30 มิถุนายน และจะเดินหน้าคว้าตัว2นักเตะใหม่ทันทีหลังปิดดีลกองกลางชาวดัตช์ไม่ว่าจะเป็นทั้งแอนโทนีจากอาแจกที่วงเงิน 45 ล้านปอนด์และคริสเตียน อีริกเซนแบบฟรีๆเขาบอกว่า สวัสดีแฟนบอลทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาครับเขาบอกว่าวันนี้จะมาอัปเดตวันแรกของแมนยูในยุคใหม่ภายใต้การนำทีมของทางเอริกเทนฮากกันว่ามีอะไรรายงานกันเข้ามาบ้างโดยที่ก่อนอื่นครับต้องบอกทุกคนก่อนว่าก่อนหน้านี้ถึงแม้เราจะเห็นทางเทนฮากมีข่าวเปิดตัวหรือว่าได้เริ่มทำงานเรียบร้อยแล้วแต่ว่าวันนี้เองครับวันที่ 27 มิถุนายนก็ถือเป็นวันที่ทีมกลับมาร่วมกันซ้อมเป็นครั้งแรกซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการครับที่นักเตะจะได้มาซ้อมในระบบใหม่ๆของทางเทนฮาก และถึงแม้ว่าในตอนนี้ครับพวกเขาจะยังไม่มีนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพแต่ว่าทางเทนฮากเองก็มุ่งมั่นที่จะปรับปรุงระบบระเบียบของทีมอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าในการมาซ้อมครั้งนี้เองครับจะมีรายงานเข้ามาว่าเทนฮากจะได้มีการพบปะลูกทีมเพียงแค่ 15 คนเท่านั้นเพราะด้วยที่บรรดาเหล่าแข้งดังหลายคนต่างก็ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาและได้รับการอนุมัติให้พักผ่อนกันต่อ โดยที่นักเตะที่มาซ้อมวันนี้ก็อย่างเช่นทั้งเจดอนซานโชและมาคัสแรชฟอร์ดซึ่งไม่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษ เช่นเดียวกับช้างดาบิดเดเคอาทอมฮีตันรวมไปถึงช้างดีนเฮนเดอร์สันที่กำลังจะถูกยืมตัวไปด้วยขณะเดียวกันนักเตะที่อยู่ในลิสต์ที่จะโดนปล่อยตัวอย่างช้างอารอนวานบิสซากาเอริกบายีฟิลโจนอักเซลโตเซเบเบนดอนวิลเลียมและอองโตนี่มาซิยาวต่างก็มาด้วยแล้วเช่นกันรวมถึงวิกตอร์ลินเดเลิฟลุคชอดอนนี่ฟันเดอร์เบกและอามัดเดียโล ซึ่งในขั้นตอนแรกนี้เองครับเชื่อว่าทางเทนฮากต้องการเน้นให้นักเตะเล่นสไตล์ผ่านบอลเร็วและก็มีความฟิตที่เพิ่มมากขึ้นแถมได้กำหนดให้นักเตะต้องกินอาหารหลังซ้อมเสร็จที่โรงอาหารของทีมร่วมกันซึ่งมันก็เป็นธรรมเนียมที่ทางเฟอร์กี้เคยออกกฎบังคับกับนักเตะในอดีตมาแล้วแม้ว่าระเบียบดังกล่าวจะถูกผู้จัดการทีมหลายคนละทิ้งไปก่อนหน้านี้ ซึ่งคาดกันว่าครับจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวกัปตันทีมในซีซั่นนี้ด้วยซึ่งก็คงเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากทางคริสเตียโนโรนัลโดแต่ว่าณตอนนี้เองพี่โดก็ยังไม่ได้กลับมาในแคมป์ฝึกซ้อมในวันแรกเช่นเดียวกับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เพิ่งจะได้รับอนุญาตให้ฮันนีมูนต่อหลังจากนักเตะทีมชาติอังกฤษเพิ่งจะเข้าพิธีวิวาห์กับคู่หมั้นไปเมื่อวันก่อนซึ่งนอกจากนี้จะเป็นการแสดงให้โรนัลโดเห็นว่าเขาเป็นหัวใจสำคัญของทีม ทางเทนฮากเองก็ยังหวังว่าการได้รับบทบาทกัปตันทีมนี้จะสามารถช่วยเขาลดความหงุดหงิดลงไปหลังจากที่มีข่าวลือว่าเขาต้องการย้ายออกจากทีมเนื่องจากหัวเสียที่ทางสโมสรเสริมทัพอย่างล่าช้าทั้งที่มีผลงานล้มเหลวในซีซั่นที่ผ่านมาพร้อมทั้งยังเป็นการยืนยันว่าทางทัพปีศาจแดงไม่ต้องการปล่อยตัวโรนัลโดออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากมีข่าวว่าทั้งเชลซีและสปอร์ติ้งลิสบอนกำลังให้ความสนใจและติดต่อเข้ามาอยู่ โดยที่ทางเทนฮากตอนนี้ครับจำเป็นต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่องเพื่อเคลียร์เรื่องที่ค้างคาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนาคตของทางดีนเฮนเดอร์สันที่กำลังตกเป็นข่าวจะย้ายไปเฝ้าเสาให้กับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกแบบยืมตัวเป็นเวลา1ซีซั่นซึ่งทางแมนยูณตอนนี้ครับถูกระบุว่าต้องการดึงตัวเดนิเอลบัคแมนนายทวารทีมชาติออสเตรียของทางวัตฟอร์ดมาสวมบทเป็นประตูมือสองของทีมแทน และก็ยังว่ากันว่าเทนฮากครับชื่นชอบฝีไม้ลายมือของจางเฮนเดอร์สันเพราะว่าเทนฮากเคยพยายามดึงตัวเขาไปร่วมทีมมาแจกในซีซั่นก่อนจึงน่าจะเป็นการชวนเลยว่าเขาพร้อมให้โอกาสและเวลากับผู้รักษาประตูคนนี้หากว่านักเตะจะกลับมายึดตำแหน่งมือหนึ่งของทีมในอนาคต รวมถึงการขันแนวรับให้แน่นขึ้นแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้พบกับกองหลังตัวหลักของทีมอย่างจางแฮร์รี่แม็กไกวร์ ราฟาเอล วารานและเดียโก้ดาโลซึ่งทั้ง3คนนั้นก็น่าจะเข้ามารายงานตัวกับทีมในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมแต่ว่าอย่างน้อยๆเขาจะได้เห็นแผงหลังส่วนเกินที่ตกเป็นข่าวว่าจะโดนขายทิ้งนั้นมีใครบ้างบวกกับโอกาสที่จะมีการเสริมหลังบ้านเพิ่มเติมเข้ามา และในเรื่องของเกมรุกเองในการซ้อมครั้งแรกนี้ครับเขาจะได้พบกับทั้งซานโช แรชฟอร์ดและมาซิยาวซึ่งน่าจะเป็นการดีที่เขาน่าจะพอตัดสินได้ว่าใครควรจะเป็นตัวหลักและใครควรพักไปก่อนรวมกับการเสริมทัพที่กำลังมีข่าวอยู่กับศิษย์เก่าอย่างทางแอนโทนีด้วย ซึ่งหากเรามาพูดถึงการเสริมทัพในตอนนี้คงจะได้เห็นข่าวกันแทบทุกวันจนเบื่อไปแล้วสำหรับเด็กผีโดยคนที่มีโอกาสและอยู่ในโฟกัสมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นทางแฟรงกี้เดยองที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวแม่งแทบทุกวัน ซึ่งล่าสุดครับทางทอล์กสปอร์ตระบุว่าทีมปีศาจแดงตัดสินใจพร้อมควักกระเป๋าตามที่ทางทีมเจ้าบุญทุ่มเรียกร้องมาแล้วเนื่องจากว่าทางบาร์ซ่านั้นไม่ยินดีลดค่าตัวนักเตะและคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ 68-70 ล้านปอนด์ซึ่งราคาดังกล่าวจะถูกลดลงมานิดหนึ่งจากยอดที่พวกเขาตั้งไว้บวกกับที่ตัวนักเตะจะได้ค่าแรงสูงกว่าที่คัมป์นูอีกทั้งมีการคาดหมายกันอีกว่าจะมีการเปิดตัวนักเตะไม่เกินวันที่ 30 มิถุนายนนี้แถมทางเดอะไทม์เองก็ได้ออกมาสนับสนุนมุมมองดังกล่าวของดีลแฟรงกี้เดยองจากการที่ลาลิก้าดันมีกฎไว้ว่าวันที่ 30 มิถุนายนถือเป็นวันที่บรรดาทีมในลาลิก้าสเปนจะต้องปิดบัญชีการเงินและส่งรายงานไปยังองค์กรฟุตบอลของลีกอาชีพสเปนซึ่งมันก็ถูกส่งเสริมให้เป็นไปได้อย่างมากครับ โดยที่จะมีข่าวเพิ่มเติมให้อมยิ้มกันอีกนิดหนึ่งสำหรับดีลนี้ครับเมื่อสื่ออย่างเดอะซันดันออกมาบอกว่าทีมจากแคว้นกาตาลันยื่นข้อเสนอขอดึงแฮร์รี่แม็กไกวร์พ่วงในสัญญาขายของทางแฟรงกี้เดยองแต่ว่ากลับเป็นทางแมนยูเองครับที่บอกปัดข้อเสนอดังกล่าวไปเรียบร้อยเนื่องจากว่าทางเอริกเทนฮากต้องการร่วมงานกับเซนเตอร์ฮาล์ฟค่าตัวแพงคนนี้และจะให้เขาเป็นกำลังสำคัญในแผนการทำทีมในซีซั่นหน้าอีกด้วย แถมทางทอล์กสปอร์ตยังแจกแจงอีกว่าทางบอร์ดบริหารของปีศาจแดงจะทำการคว้าตัว2นักเตะใหม่ทันทีหลังจากปิดดีลกองกลางชาวดัตช์ได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งแอนโทนีปีกทีมชาติบราซิลของทางอาแจกที่วงเงิน 45 ล้านปอนด์และตามด้วยการคว้าตัวคริสเตียนอีริกเซนมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กมาแบบฟรีๆเชื่อกันว่าอดีตขุนพลของทางทีมเบรนท์ฟอร์ดยินดีอย่างมากที่จะมาค้าแข้งในโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้บอกว่าดีลของเอริกเซนนั้นตอนนี้มีทีมที่เป็นไปได้แค่เพียงเบรนท์ฟอร์ดกับแมนยูเท่านั้นเหลือแค่ตัวนักเตะตัดสินใจในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ซึ่งรายงานทั้งหมดที่พูดมาครับต้องบอกไว้ก่อนว่าความน่าเชื่อถือก็อาจจะมีอยู่แต่ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายและก็ไม่สามารถยืนยันอะไรได้เพิ่มเติมด้วยแต่ว่ามันเองครับก็เป็นไปได้เช่นกันเนื่องจากว่าทิศทางของข่าวเริ่มมีแนวโน้มมาในทิศทางคล้ายๆกันแต่ว่ามันครับก็ยังจำเป็นที่จะต้องฟังหูไว้หูอยู่ดีนั่นแหละครับ และนี่คือทั้งหมดของเขาบอกว่าในคลิปนี้จะมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยคิดเห็นยังไงมีอะไรอยากเสนอแนะหรือจะมาพิมพ์เม้นแรกทั้งสองตามที่ถนัดก็สามารถคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดไลค์แฟนเพจกด Subscribe YouTube กดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะดูจากช่องทางไหนก็ฝากไปกดอีกช่องทางหนึ่งด้วยจะขอบคุณเป็นอย่างมากครับ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ